สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำน้ำพริกเห็ดลมนะคะ น้ำพริกเห็ดลมสูตรทางเหนือนะคะ ตอนนี้เราก็เอาเห็ดลมจี่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราปิ้งเห็ดลมเรียบร้อยแล้ว นะคะอันนี้เป็นเห็ดที่เราปิ้งแล้วนะคะ เพื่อนๆ เห็ดที่เราปิ้งแล้วก็ประมาณนี้นะคะ ปิ้งเรียบร้อยแล้วหอมๆนะคะ การปิ้งเห็ดต้องใช้เตาถ่านนะคะ เพื่อนๆถึงจะหอมนะคะ เราปิ้งเห็ดเรียบร้อยแล้ว อันนี้เห็ดตุม อันนี้เป็นเห็ดบานนะคะ เห็ดบาน เห็ดลม เราจะตำน้ำพริกเห็ดนะคะ เราปิ้งเรียบร้อยแล้ว ตำน้ำพริกเห็ดลมนะคะ ลองดูนะ ต้องใช้ปิ้งบนเตานะคะ จะหอมดีนะคะ ถ้าใช้เตาแก๊สก็จะไม่หอมนะคะ ปิ้งบนเตาถ่านเลยนะเพื่อนๆ ตำน้ำพริกเห็ดลมนะคะ เห็ดลมก็ปีหนึ่งก็ออกครั้งเดียวนะคะ จะออกช่วงฤดูฝนนะคะ เห็ดลมหรือเห็ดไคนะคะ นะบางบ้านบางพื้นที่อย่างภาคอีสานบอกว่าเห็ดไคนะคะ แต่บ้านพี่กันตรีบอกว่า เห็ดลมนะคะเพื่อนๆ ปิ้งพริกก่อนนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็ปิ้งพริกนะเพื่อนๆนะพริกใช้สองอย่างเลยก็คือพริกใหญ่พริกหยวกนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นพริกขี้หนูสวนนะคะ เพื่อให้มันเผ็ดเนาะ ตอนนี้เราปิ้งพริกนะคะ เราจะตำน้ำพริกเห็ดลม ค่ะต่อไปแล้วก็ตำน้ำพริกใหญ่ใส่ลงไปพริกใหญ่นะคะ ถ้ามีเยอะเราก็ตำแล้วเราก็ใส่ตู้เย็นไว้นะใส่กระป๋องไว้ก็ได้เพื่อนๆเก็บไว้กินนานนะคะ ปีหนึ่งออกครั้งเดียวนะคะ เห็ดลม ค่ะใส่พริกใหญ่ลงไปนะคะ ใส่พริกใหญ่ลงไป เห็นไหมคะ ใส่ทั้งพริกใหญ่นะคะพริกหยวก ใส่ทั้งพริกขี้หนูนะคะพริกขี้หนูสวนจะทำให้น้ำพริกของเรามีกลิ่นหอมยิ่งขึ้นนะคะ อ้าว ต่อไปก็ใส่เห็ดลงไป ใส่เห็ดลงไปนะคะ ถ้ามันล้นครกก็เดี๋ยวก็เอา2ครกนี้เราจะเก็บไว้กินนานนะเพื่อนๆ ไว้ข้างล่าง เห็นไหมคะน่าอร่อยจังเลยน้ำพริกเห็ดลม น้ำพริกเห็ดลมสูตรทางเหนือนะคะ สูตรทางเชียงใหม่แบบนี้เลย น้ำพริกเห็ดลมน่าทานมากๆเลยนะคะ เห็ดลมในปีหนึ่งออกครั้งเดียวแพงเท่าไหร่ก็ซื้ออย่างที่กันตรีบอกครั้งแรกอะ่ะเดี๋ยววันนี้เราตำเยอะหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวจะหมดละนะคะ เห็ดลมก็จะหมดช่วงแล้วเราจะตำแล้วเดี๋ยวจะแช่ตู้เย็นไว้นะคะน้ำพริกเห็ดลม น้ำพริกเห็ดลม ตอนนี้เราได้แล้วนะคะน้ำพริกเห็ดลมนะเดี๋ยวเราก็จะโคตรออกละ เดี๋ยวเราก็จะเอาออกจากครกแล้วก็จะใส่น้ำปลา ชิมรสตามที่ต้องการนะคะเพื่อนๆนะน้ำพริกเห็ดลมของเราสูตรนี้เลย สูตรนี้เลยนะคะเห็ดลมเห็ดคายนะคะ สูตรนี้เลยนะคะ ผงปรุงรสนิดหน่อย ปรุงรสนิดหน่อยนะคะ ปรุงรสนิดหน่อย อันนี้ที่เหลือ เดี๋ยวพี่กันตรีก็จะกินนะจิ้มน้ำปลาอร่อยมากเลยนะคะเห็ดลม กินข้าวกินกับข้าวเหนียวนะคะจิ้มน้ำปลา ปรุงรส เดี๋ยวก็จะปรุงรสนะคะเดี๋ยวก็จะตักใส่ถ้วย น่าทานจริงๆหอมๆนะคะเพื่อนๆหอมมากเลย ตักแล้วตักใส่ถ้วย ค่ะต่อไปแล้วก็ตามน้ำพริกใหญ่ใส่ลงไปพริกใหญ่นะคะ ถ้ามีเยอะแล้วก็ตำแล้วเราก็ใส่ตู้เย็นไว้นะใส่กระป๋องไว้ก็ได้เพื่อนๆเก็บไว้กินนานนะคะปีหนึ่งออกครั้งเดียวนะคะเห็ดลม ค่ะใส่พริกใหญ่ลงไปนะคะ ใส่พริกใหญ่ลงไป เห็นไหมคะ ใส่ทั้งพริกใหญ่นะคะพริกหยวก ใส่ทั้งพริกขี้หนูนะคะพริกขี้หนูส่วนจะทำให้น้ำพริกของเรามีกลิ่นหอมยิ่งขึ้นนะคะ อ้าว ต่อไปก็ใส่เห็ดลงไป ใส่เห็ดลงไปนะคะ ถ้ามันล้นครกก็เดี๋ยวก็เอา2ครกนี้เราจะเก็บไว้กินนานนะเพื่อนๆ ค่ะตอนนี้เราได้แล้วนะคะเพื่อนๆน้ำพริกเห็ดลม น้ำพริกเห็ดลมสูตรทางเหนือนะคะ สูตรทางเหนือน่าอร่อยมากๆเลยกินกับผักนะคะใช้ผักสดก็ได้นะคะผักต้มก็ได้ ผักลวกก็ได้นะคะวันนี้เราจะ มากินน้ำพริกเห็ดลมกันนะคะเพื่อนๆประมาณนี้เลย วันนี้ตำเยอะหน่อยนะคะวันนี้พี่กันตรีตำเยอะหน่อย เดี๋ยวเราจะใส่กระปุกเอาไว้แช่ตู้เย็นไว้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเห็ดก็จะหมดแล้วนะเห็ดลมแล้วก็จะหมดแล้วนะคะ เหลืออีกน่าจะไม่กี่เดือนก็หมดแล้วล่ะ เพราะเห็ดลมเห็ดไคนี่จะมีช่วงหน้าฝนเท่านั้นนะคะ
ต้องผักไปต้มก่อน